เอาล่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะ
สวัสดีจริงใจ
วันนี้ฉันใส่ชุดสวยมาล่าท้าผี
เอ๊ะ อ้า เฮ้ย นี่ตัวอะไร
ชักกี้
อ้า
ตุ๊กตาบ้านฉันเอง เธอไม่ต้องตกใจอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ทำไมเธอมีตุ๊กตาน่ากลัวอยู่ในบ้านด้วยอ่ะ
นี่ เธอ
ฮะ
ชาน่ามีอะไรจะถามฉันไว้ล่ะเธอรู้ป่าวว่านี่คือเกมอะไรอะ
อะไร
Survival the Killer มันจะมี jump scare มาตอนเราโดนฆ่านิดนึงนะ
อ้า
ก็ก็แค่หน้าผีใหญ่ๆแต่ถ้าเป็นเจฟ the Killer ขอบอกเลยฉันไม่เล่นละ <laughs> ฉันกลัวมากเลยเจฟอะ
เฮ้ย อะไรอะเนี่ย โอ้โอ้โอ้
ไหน
no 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 no
กดโอเคไป
คืออะไร
นี่ก็คือฆาตกรนะทุกคนก็จะมีคุณคุณยายแกนนี่จะมีเป็นชักกี้เจฟ the Killer เกน the Killer Slender Man แล้วก็ผีตัวตลกนะคะ
อือหือ
แต่ว่า แต่ว่าฆาตกรอะ
มันจะมาตรงไหนเหรอ
แต่ว่าฆาตกรตัวฆาตกรนะ ฉันจะทำให้เป็นตัวละครชักกี้แล้วถ้าเกิดฉันได้เป็นฆาตกรขึ้นมาเขาจะสุ่มฆาตกรในแต่ละรอบ เดี๋ยวเรามาล้อมกองไฟก่อนดีกว่ามา หาทางไม่เจอหลงเธอไปแล้ว
อืม ไปกดโดนอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวฉัน เดี๋ยวฉันซื้อดาบใหม่ก่อน
เย้ย นี่มันเฟรดดี้นี่นะ
อะไร
เฟรดดี้ น่ากลัว
ไหน
เนี่ยเฟรดดี้คนเนี้ย
อ่า
เฟรดดี้คุกเกอร์เนี่ย น่ากลัวมากอ่ะ
เลลี่คงจะไม่ชอบสินะ ถ้าฉันได้เป็นฆาตกรฉันก็จะมีดาบสีม่วงขึ้นแต่เขาจะเริ่มเกมแล้ว
เธอมาถ่ายรูปไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่ายแล้วกัน
อ๋อเหรอ โห แล้วมันจะยืนอยู่ตรงนี้ไหม อ่าถ่ายรูปกัน จะเริ่มเกมแล้วเหรอ
เฮ้ย
เย้ ย
มี jump scare นิดนึงนะคะ มาดูกันว่าจะได้ผีตัวอะไร อ่า เฮ้ย เขาเลือก เขาเลือกฆาตกรเป็นตัวเขาเองไม่น่ากลัวเท่าไหร่อันนี้ เวลา jump scare ก็แค่จะมีหน้าเขาใหญ่ๆโผล่มา
หืม หืม
เฮ้ย
แล้วเธออยู่ไหนอะ
อยู่ในบ้านสนิมอะ
เออสนิมเหมือนกัน
เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว ทักนะ
อืม
ทักนะจุ๊บจุ๊บ นี่เขาจะต้องกดเก็บของ
เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราหนีก่อนไหม
ไปทางไหนอะ
หลบในตู้ล็อกเกอร์
เหรอหลบได้เหรอ เฮ้ย
ผีมาแล้วฆาตกรมาแล้ว
เฮ้ย แต่ว่าหางเธอยังโผล่อยู่เลยนะ
สวยแล้วฉัน นั่นดิ
ทำไงอะ
ฉันยิ่งใส่พ็อปมาเยอะๆอยู่ด้วยถ้าไม่รอดนะ
ไม่รอดแน่เลยเนี่ย โอ้ย แล้วมันจะเดินมาไหมอะ
เฮ้ย
จริงใจ
ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะคะ
มือฉันก็โผล่มา
เฮ้ยเธอ มันมันมันใกล้เปิดแล้วนะ ทางออกอะสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ด
เนาะ
เจ็ดเก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่ สามสองหนึ่งวิ่งเลยวิ่งเลย
ไม่ไหนอะ
ทางออกมาแล้ว ฉันจะไปแล้วนะ
เนี่ยเหรอ
วิ่งตามลูกศรน่ะ
เอาโอเคโอเคแล้วไงต่อเหรอ
เฮ้ยมีคนตายเยอะเลยอะแสดงว่าฆาตกรมีอยู่ตรงนั้นแน่ๆเลย
อ้าวแล้วทำไมเธอไม่วิ่งตามฉันอะ
เนี่ยฉันวิ่งตามหลังเธออยู่เนี่ย
เหรอ
เย้รอดแล้
เย
ว
้แล้วไงต่ออ่ะ
ก็นั่นแหละก็ก็คือก็คือเรา
เนี่ยทำไงต่อเธอ
แล้วก็กดขายคือสิ่งที่เราเก็บมา มันจะมีสิ่งของให้เก็บถูกไหมแล้วพอเราเก็บมาได้อะไรรู้ป้าได้เงินนะดิ
เนาะ
เก็บมาก็เอาไปขายแล้วก็ได้เงินไงคนสวย
เนาะ
คนสวยน่ารักงงเรงฟรุ้งฟริ้งตรุงตริง
โห มีผีหลายอย่างเลยเนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวฉันไปหาบ้านเธอนะแป๊บหนึ่ง
นี่ฉันอยู่ตรงกองไฟ
อ่ะเหรอ บ้านเธอเธอยังไม่ได้ตั้งตั้งไอ้นี่เลยอะ
เธอถ่ายรูปฉันกับเฟรดดี้หน่อย
ไหนอ่าได้ได้
อืม
มีแค่เราสองคนเองที่ออกไปได้แสดงว่าคนอื่นเขาเข้าทางประตูอื่นแล้วไม่รอดใช่ปะ
อ่ะถ่ายรูปหน่อยโอ้โหใส่ชุดซะสวยเลยฉันเพิ่งเห็นนะเนี่ย
โอเค <laughs> เออเมื่อมีไฟไฟไฟ
โอ๊ยร้อนตัวร้อนเลย
โอ้เผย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 
แย่แล้วโอ๊ย
เธอเป็นอะไรมากไหม
ท้องไม่ค่อยดี
เฟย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 อะไรอ่ะ
ท้องไม่ค่อยดีอ่ะ
เธอไม่ค่อยดีเออทุกคนโหวตโหวต map เร็ว Darkwood Asylum ดีกว่า
ฉันอยากได้ดาบไฟอ่ะ
ฉันอยากฉันอยากมาด่านนี้อ่ะอ้าวเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้า
ขอให้ได้เป็น killer ขอให้ได้เป็น killer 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 เฮ้ยเขาได้เป็น
ทำไงอ่ะฉันต้องทำไงอ่ะ
เฮ้ยเธอเป็นเจฟ killer ด้วยอ่ะ
แล้วฉันต้องทำไงอ่ะเธอ
เธอ คือสวยละฆาตกรฆ่าไม่เป็น
แย่แล้วเพื่อนๆอยู่ไหนกันน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันจะหยุดอัดแป๊บนึงแป๊บนึงขอเวลานิดนึงทุกคนรอรอค่ะรอฉันก่อนโอเคสุดท้ายคือเลงลี่เป็น killer แล้วเลงลี่ก็แบบชั่วชั่วชั่วแบบชำนาญมาก
ชั่วชัวแต่ว่าไม่มีใครตายทำไมทำไม เมื่อกี้เห็นคนอยู่แวบๆหายไปไหนหมดเลยอะ
ฉันควรจะเลิกกลัวได้แล้วเนาะ
เธอจะกลัวฉันทำไมเนี่ย ฉันยังใช้มีดไม่เป็นเลยเนี่ย
จริง
โอ๊ย
อ้อย โดนกับดักค่ะช่วยด้วย เสียงมันหลอนนะ เพื่อนวิ่งมานะแสดงว่าเจอลิงลี่เหรอ
ไม่เห็นมีใครเลย ไม่มีใครสักคนนึงเลย หายไปไหนกันหมด
เธออยู่ชั้นใต้ดินหรือเปล่าอ่ะ
ฉันก็งงอยู่เนี่ย
เดี๋ยวฉันคานก่อนเนี่ย
ฉันงงอะเธอ
อ้าว เธอจะงงอะไร
ฉันงงที่แบบฉันหาใครไม่เจอเลยสักคนหนึ่งอะ
ฉันเก็บของก่อน ฉันจะเก็บของไปขายรอแป๊บนึงนะ
เนาะ
เนี่ยฆาตกรฆ่าไม่เป็น น่าอายไหมเนี่ย อย่าอย่าฆ่าฉันขอร้องแม่อย่า
ตายวะ Help me
ช่วยด้วย
อ่ะแล้วจริงใจอยู่ไหนอะจริงใจ มานี่ อะไรเนี่ย เห็นหางอยู่แวบๆเนี่ย อือหือ เดินสมองไม่เห็นเลย โหดร้ายมากอะ
ช่วยด้วย
ชวบชวบชวบ
เธอไม่ต้องฆ่าฉันซ้ำแค่นี้ฉันก็จะตายอยู่แล้ว
เอาเหรอ แล้วจะไปไหนอะ
<laughs> หาคนมาช่วย เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> พอแล้ว
ตาย หันสับหางนิดนึง เกลียดจริงๆโอ๊ยเดินก็เดินไม่ถนัด
เฮ้ย รอดแล้วเว้ย
อ้าวไม่รอดอะ เอ๊ะ ฉันตายเลย ติดเชื้อ
สำนักหน้า
มันน่าอายอ่ะ ถือมีดชัดๆแต่ก็ยังแบบ ยังแบบแพ้อะ
อะไรสำหรับคลิปนี้น่ะ
น่าอายอ่ะมันน่าอายมากเลยอ่ะอี อายตัวเองอ่ะขอเอาปี๊บหน่อยเด ขอปี๊บคุ้มหน้านิดนึง